เปรียบคำว่ารักเป็นเหมือนพระจันทร์ สำคัญแค่เพียงตอนกลางคืน ยามที่พระอาทิตย์นั้นฟื้นขึ้นดวงจันทร์กลับหายไปที่อยู่อื่น มันเป็นความรักที่ตรงข้ามกัน คนหนึ่งกลางวันคนหนึ่งกลางคืน ดวงจันทร์ยังคงร่ำไห้สะอื้นต้องฝืนทนช้ำนอนกล้ำกลืน ดวงจันทร์ยังคอยพระอาทิตย์ ยังอยากใกล้ชิดอยู่ทุกเวลา ไม่เคยจะคิดสนดวงดารา ที่อยู่ข้างกายยามนิทรา ที่คอยเป็นเพื่อนตอนสนทนา ยามที่ดวงจันทร์ชอกช้ำอุรา ดวงจันทร์ก็ไม่เคยสนดวงดาราและก็ไม่คิดที่จะมองกลับมา หรือความรักของผมมันคงเหมือนกระต่ายไม้จันทร์มันคงจะไม่มีวันหรอกที่ได้เป็นคนสำคัญ และพระจันทร์ก็คงจะโคจรอยู่กับโลกอยู่ร่ำไปดวงดาวร่ำไห้เพราะมีแสงแค่บางวัน หรือว่าผมคงต้องเป็นเหมือนพระอาทิตย์ ใครจะคิดถึงยังไงก็ไม่สน จะส่องสว่างแสงสูงไล่กังวล จนกว่าจักรวาลจะไม่ต้องการ
Uh, uh, yeah. อนิจจาในความรักเมื่อให้มากนะก็ไม่เคยดีก่อนฝนจะไหลลงสู่นันทีกับสัตว์ทำลายความเขียวขจีอาจเพราะว่าสวยแค่ภายนอกมันแรงโดนหลอกหรือเพราะความเต็มใจหรือเพราะดอกไม้ไม่สวยเหมือนเดิมไงคนสวนก็เลยทิ้งขว้างลงไปพระจันทร์ยังคิดยังอยากใกล้ชิดกับดวงอาทิตย์ในทุกๆคราไม่คิดจะสนดวงดาราไม่ว่าจะผ่านไปนานเท่าไรหรือเพราะว่าแค่หลงไม่ใช่ความรักทำให้ว่าต้องเกยตื้นน้ำตาและมหาสมุทรจะลึกแค่ไหน
ก็ไม่อาจจะรู้ความในใจ ดวงจันทร์ยังคงเฝ้าคอยเรียกหา เมื่อสุริยานั้นเลือนลับหายต่างคนต่างแยกย้ายกันไป โดยที่ไม่เคยได้บอกความในใจ ความรักมันคงเหมือนกระต่ายไม้จันทร์มันคงจะไม่มีวันหรอกที่ได้เป็นคนสำคัญ และพระจันทร์ก็คงจะโคจรอยู่กับโลกอยู่ร่ำไปดวงดาวร่ำไห้เพราะมีแสงแค่บางวัน หรือว่าผมคงต้องเป็นเหมือนพระอาทิตย์ ใครจะคิดถึงยังไงก็ไม่สน จะส่องสว่างแสงสูงไล่กังวล จนกว่าจักรวาลจะไม่ต้องการเอยพยายามเท่าไรก็เป็นได้แค่ดาวที่ไร้แสง อยู่ในมุมที่เธอมองข้ามไปในวงโคจรที่แสดงแต่ความผิดหวังโดยท้องฟ้าจะกว้างใหญ่เพียงใด แต่ในใจเธอก็ยังคงมีเพียงแค่เขา ที่เป็นแสงตะวันด้วยความรักของผมมันคงเหมือนกระต่ายไม้จันทร์มันคงจะไม่มีวันหรอกที่ได้เป็นคนสำคัญ และพระจันทร์ก็คงจะโคจรอยู่กับโลกอยู่ร่ำไปดวงดาวร่ำไห้เพราะมีแสงแค่บางวันหรือว่าผมคงต้องเป็นเหมือนพระอาทิตย์ ใครจะคิดถึงยังไงก็ไม่สน จะส่องสว่างแสงสูงไกลกังวล จนกว่าจักรวาลจะไม่ต้องการเลย แต่ได้จะไป เมื่อแสงอาทิตย์ ใคร ดวงดาวอย่าต้อง เราคงต้องฝ่าความดูเป็นในฟ้า ที่เธอไม่เคย